ด้วยเหรอคะไหนบอกให้เรียกคุณพี่คะสรุปว่าคุณพี่คุณแม่จะเอาไปยังไงกันเนี่ย
อ่าคาราโอเกะนะฮะอ่า เป็นบัตร complimentary ร้องเพลงคาราโอเกะ
ใครลองคะทรายกับทะเล
ทรายหรือใจทรายกับทะเล
ทรายกับทะเล
นะครับผม
เหลืออีกไหมคะ
เหลืออีกนะฮะเหลือ
ลานจอดรถชั้นหกนะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแล้วก็ส่งสัญญาณตรงมาเลยนะคะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีใช่ไหมคะ เราจะสแตมป์ไว้เลย และก็จะ คำนวณออกมาเป็นตัวเงินที่เราจะสูญเสียไปนะคะ ที่เราใช้ไฟตรงนี้ว่าเป็นกี่บาทต่อชั่วโมง เตารีดนะคะที่เราเขตเทศบาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเซนนะคะ เนื่องแต่ในเขตเทศบาลยังแนวโน้มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเรามีอสังหาริมทรัพย์ มีคอนโดมิเนียมอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ในการใช้ไฟฟ้าซึ่งเราจะต้องมาร่วมที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการถัดไปนะคะ ขอฝาก เพราะฉะนั้นถ้าขยายผลไปทั่วประเทศจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนมากนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมนะฮะ
ค่ะเป็นตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณ ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่ยังเพลิงจากต่างประเทศ ส่วนหนึ่งเป็นผลจากการใช้พลังงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพใช้
คือจังหวัดอุดรธานีครับที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ นะฮะ ด้วยความภาคภูมิใจครับ หกสิบ plus เราได้ร่วมกันที่จะ รักษาโลกหรือ Save the World วันนี้ ให้โลกของเรานั้นเป็นโลกที่น่าอยู่ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และที่สำคัญที่สุดครับเราสามารถที่จะ รักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ และ
ห้าพัน กว่าประเทศนะคะที่สู่การปิดไฟหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้ท่านประธาน
นับด้วยนะครับผมนะฮะ
หนึ่ง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับนะตอนนี้เราก็นำพาทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสู่การปิดไฟหนึ่งชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะสวยงามมากๆค่ะ
สวยงามมากๆนะครับนะฮะตอนนี้ก็ นะฮะคิดว่านะฮะในหลายๆจุดทั่วโลกก็เลยนะครับ
ค่ะโลกสวยด้วยมือเราค่ะ
อ่า
มาสองมือ ให้มา
ตอนไหนร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะครับส่งเสียงได้เลยนะครับ
เอาไว้คอย
เสริมให้พวกเรานะครับช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะฮะโลก
ดีกว่ารวมใจเข้ามา
ครับโอกาสนี้นะครับขอเชิญ ผู้ใหญ่นะครับ
Let me know, let me. Seems like street lights glowing happen to be just like moments passing in front of me. So.
ข้องใจอย่างทุกที่นะคะ
ว่าสามโซนนั้นประกอบไปด้วยเซ็นทรัลศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศูนย์การค้าบิ๊กซีใหญ่มีผู้ใช้ไฟ